ปะปาปะดานิดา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 ปะปาปะดานิดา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 ปะปา
คุณเล็กนำสินค้าอะไรมาจำหน่ายช่วยแนะนำทางชาวตลาดเราด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล็กนะคะ อยู่สวนป่าบ้านดินอยู่ทางไปท่าแร่ค่ะ ที่สวนของเราก็จะมีผัก ออร์แกนิก แล้วก็ผักปลอดภัย แล้วก็จะมีปลาเลี้ยงที่ระบบปิดก็คือปลาไบโอฟ็อกค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่อารมณ์ดี ที่หลักๆ แล้วก็จะมีพวกแปรรูปจากผักจากปลา
ไข่อารมณ์ดีเป็นยังไงครับ
ก็คือ
ต้องรบกวนเสียงดังกว่านี้นิดนึง
อ๋อค่ะ ก็คือไข่ไก่ที่เราเลี้ยงแบบปล่อยค่ะ แล้วก็ เอาพวกเศษผักที่เลี้ยงในสวน แล้วก็พวกเศษปลาเอามาทำเป็นอาหารปลาทำอาหารให้ไก่กิน
โดยเบื้องต้นคือไก่ก็ไม่ได้โดนกดดันไม่ได้ขังไว้ในเล้าปล่อยเลย
ไม่ค่ะเรา ใช่เราทำเป็นรั้วรอบ
อาหารนี่เองก็ยังเป็นอาหารออร์แกนิกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เศษผักที่เราปลูกนั่นแหละค่ะ
ก็ด้วยลักษณะนี้ไข่ไก่ก็เลยไข่ใบใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ
ทานอร่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รับประกันว่าไม่มีสารเคมีเจือปนตั้งแต่กระบวนการต้นกระบวนการเลยนะครับแล้วผักของสวนป่าบ้านดินเป็นยังไงครับ
ค่ะ ช่วงนี้หน้าร้อนก็เลยไม่ค่อยมีผัก แต่ปกตินี้คือหลักๆก็จะเป็นพวกสลัดค่ะตระกูลสลัดแล้วก็ผักเคล ผักสลัด อย่างน้ำจิ้มเนี่ยก็คือเป็นพริกแล้วก็เป็นผักที่อยู่ในสวนแล้วเอามาปั่นเป็นน้ำจิ้ม ส่วนตัวสลัดนี่ก็คือเป็นผักที่ปลูกในสวน
ถ้าชาวเมืองอยากทานชาวสกลอยากทานนี่เดินทางมาได้เลยนะครับผักสลัด จากสวนป่าบ้านดินนะครับเป็นผักอินทรีย์
ค่ะ
100% ปลูกเองเลย
ปลูกเองค่ะ เป็นผักที่ปลูกบน โต๊ะค่ะ โต๊ะปูน
ผักบนโต๊ะปูนดียังไงครับดียังไงครับ
คือมันก็ ปลอดภัยจากพวกหอยทากพวกแมลง แล้วก็เป็น ถาวรนะคะหมายถึงว่ามันทนทาน
คนปลูกไม่ปวดหลัง
ใช่
เวลาลงไปเก็บปกติต้องลงไปเก็บไอ้นี้เป็นไอเดียหนึ่งนะครับที่ถ่ายทอดได้ใครสนใจนะมาเรียนรู้กับสวนป่าบ้านดินก็ได้
คนมีอายุใช่ ได้ค่ะ
หรือว่ามาที่ตลาดพอใจเรานะครับเราก็มีวิทยากรเจอคุณเล็กถามได้เลยทำยังไงนะปลูกผักบนโต๊ะทำยังไงนะครับเข้ามาปรึกษาได้คุณเล็กแนะนำได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ไปเป็นวิทยากรให้ได้ใช่ครับตลาดพอใจเราเต็มไปด้วยผู้รู้ด้านต่างๆเนาะเรื่องการปลูกผักการทำย้อมคราม
น้ำหมักก็หมักเองค่ะ
ครับผม ก็ที่กล่าวถึงสวนป่าบ้านดินเนี่ยก็จะอยู่เลยมอเกษตรไปนิดนึงนะครับเลี้ยวไปทางจะเจอสี่แยกนะครับต่อไปจากมอเกษตร
ค่ะ ไปทางนาว่าค่ะ
ไปทางนาว่า
300 เมตร
300 เมตรอยู่ทางขวามือนะครับ ก็จะไปเรียนรู้ที่สวนป่าบ้านดินหรือมาติดต่อที่ตลาดพอใจก็ได้นะครับโอ้แล้ววันนี้เพื่อให้เข้ากับฤดูร้อนด้านหลังเป็นร้านอันนี้เพิ่งย้ายมาฝั่งนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับ
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสครับผม มีหลายหน้าเลยนะครับ เป็นน้ำแข็งใสรสชาติอร่อยอร่อยนะครับทำใหม่ๆเลยหวานหอมมัน
หวานหอม
สูตรคือ ให้ของเยอะไม่กลัวเจ๊ง
ใช่
<laughs> ให้เยอะกว่าทุน
แค่ที่ตลาดพอใจนะคะ
แค่ที่ตลาดพอใจนะน้ำแข็งใสนะครับมีพร้อมเลยนะครับให้บริการครับขอบคุณคุณเล็กมากนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นครอบครัวตลาดพอใจแล้วนะ
ค่ะ
ที่อยู่ในวิดีโอนี้ก็คือเพื่อรับประกันทุกท่านว่าถ้ามาที่ตลาดได้พบอย่างน้อยได้พบ คุณเล็ก ได้ทานอาหารปลอดภัย นะครับจากสวนป่าบ้านดินขอบคุณครับ
ค่ะ
เสียงนอกจอ